ใครชนะได้เดินก่อนเหรอ อันนี้ไอ้แดง แดง แดงแสบ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไอ้ผอม ดูนะครับ การเดิมพันครั้งนี้แลกมาด้วยการตัดผมนะครับ ถ้าเมยแพ้นะเมยต้องตัดเหมือนองเมาเนี่ยนะ ถ้าถ้าถ้าองเมาแพ้องเมาต้องไปตัดเหมือนองเมยนะ
อืม
หรือว่าองเมาต้องโกนข้างบนได้ออกนะ
ไม่
มามามาไปเดินกันยังไงแล้วเนี่ย
อืม อืม
เมยต้องหงายขึ้นก่อนเออ ไอ้แดง ไอ้อ้วนกับไอ้ผอมเอานะครับ เอาแล้วครับ ดูว่าใครจะเป็นคนชนะนะครับ
หามงกุฎเนาะ
โอ้โอ้คราวนี้องค์เมาเป็นไงองค์เมา
ไม่มีทางให้ใคร
สรุปใครเก่งกว่านะโซองค์เมาเก่งกว่าใช่ไหม
ใคร
เออ
ดูว่าองค์เมาจะแก้เกมกันยังไงครับ
เก่งกว่าก็เปก
เออโมเก่งกว่านั่นแหละ
องค์ไม่ต้องปีนไอ้แดงๆขึ้นมาก่อนสิเออ มันจะได้มองเห็น เออ
มาดิ
โอ้โห โอ้โหแลกกันตัวต่อตัว
มันกินไม่ได้
กินได้
กินไม่ได้
กินได้เหรอ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาก็ต้องกินมาตรงนี้
เอ้ยกินไม่ได้
กินได้ เออเอ้ยหน่ำไม่น่าบอกเลย แต่ว่าเมยก็กินต่อได้อยู่ ก็ให้เมยกินเองสิ อ่ะ
อืม
เมาเล่นเมาเล่น
เอามาเล่นเองกินเองเลยใช่ไหมตามเมาเดินแล้วเอามาเดินหรือยัง
เดี๋ยวแล้วเนี่ย
อย่างเดียวนี่แหละ
เอาตัวไหน เอาตัวนี้
ตัวไหนก็ได้ครับ มีเยอะแยะเลยของเมยมาช่วยอ่ะ
ไปจี มาจี
เดี๋ยวเราอัพโหลดลง YouTube แล้วเดี๋ยวได้เงินเราแบ่งกันนะเมยนะ
no no
สี่สิบหกสิบอ่ะเราได้หกสิบเมยได้สี่สิบนะ แล้วเธอสองคนก็แบ่งกันอีกยี่สิบยี่สิบ
นะมา
ตามนั้นนะรวยเละเลยแหละคราวเนี้ย
โอ้ย
เอยอันนี้ของเมานี่หว่า
เอ๊ะ
เอาละครับ เอาละครับ องค์เมา องค์เมา จะทำยังไงกับสถานการณ์แบบนี้
อ่ะยอมให้มันกินไป
โอ้โหองค์เมยยอมให้เข้าฮอตเหรอเมย
เดี๋ยวไม่เข้าฮอตเหรอ
โอ้โห <laughs> เอาแล้วครับ
แต่ยังไงมันก็วางที
โอ้โหองค์เมยองค์เมยไปไม่ถึงไหนหรอกครับองค์เมา
มาดิ เอ้ย
องค์เมา
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งขยับดิ เอาเอาอันนั้นมาสองตัวนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเออเออ
ก้อนหิน
ฮอตต้องมีก้อนหินสองตัวใช่เอาเมยขยับเลย โอเคองค์เมาได้ฮอตแล้ว
มาสิมาดิ
เอาแล้วองค์เมาองค์เมาจะให้โอกาสองค์เมยเข้าฮอตไหม ไม่ให้ โอ้ให้นะครับ ให้ โอ้โห
อืมกินไม่ได้
ยังกินไม่ได้
นี่น้ำใจลูกผู้ชาย
ไป
มีฮอต
ไป
เออ โอ้เมาเดินเดินผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับกับผิดพลาดเพียงแค่ก้าวเดียว
ปึ๊บอุ้ยไม่เป็นไรอันนี้
โอ้โห คราวนี้จะแก้เกมยังไงครับ
ตัวตัวเองตัวตัวเอง
แล้วตอนนี้ก็ไปทางไหน
ไปตัวไหนก็ได้
โอเมยโอเมยจะไปตรงไหนดีโอเมยโอเมย
กินตัวไหนก็ได้ กินตัวนี้ไม่ได้นะ
มีตัวอื่นเยอะแยะให้เดิน
มันไม่มันมันไม่มีอันนี้ มันกินไม่ได้
เอออื้อหือโดนไปหนึ่งดอก เฮ้ยเดี๋ยวมันยืดเยื้อสามนาทีแล้วนะ เด็กแสบไอเด็กอ้วนเด็กผอม เร็วๆเลย
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมมีลูกไซส์เนี่ย
โอ้ไม้ไม่เดินเลย
จำได้จำมาจับไปแกจับไปแก
เดี๋ยวโดนกินนะโอ้เมย
ไปไป แล้วป้าคือมันกินไม่ได้ พ่อไม่ถอยหลังไม่ได้
อันนู้นน่ะอันนู้นไม่ได้กินเหรอ
อืม ขยับดิ ข้ามตัวนี้ไม่ได้นะ
เอาแล้วครับทำยังไงดี
แล้วกูก็เดินมาแค่นี้
อืม
โอ้ พอได้พอได้
ว่าไงเข้าทางนี้โอ้รีบเข้าฮอตฮอตสองตัว
เมยเมยเอามาวางสองตัวก่อน
บอง เมื่อสองตัวมาดิ
โอ้โห เมยทำไงดี เอ้ย
ว้า
มอง
โอ้
มันทางนั้นนั้นอะไรมันเหรอมองอยู่ละ
พอพอพออ๋อ
วางลงสิ
นวดจะสอนเด็กปล่อยให้เด็กเขาเล่นเองสิ
เออ
จำมาจริง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวคู่นี้เล่นเสร็จนะครับ จะมาเป็นคู่นี้
เฮ้ย
กินเรียนเรียนไม่ถูกเลย
เล่นไม่เป็นใช่ไหม
อื
เอาละครับถึงไหนต่อแล้ว
ม
มาชมต่อครับ
มันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้
กินไหมเนี่ยน้องถาม
กินไม่ได้เพราะมีตัวนี้อยู่อืมอืมอืม
เข้าฮอต
ไม่เป็นไร มันก็เป็น ไอ้ตัวนี้ก็เป็นหอ
โอ้มีฮอนอีกตัวหนึ่งแล้วเอาไหมไม่เอาก้อนหินใส่เลยฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่มีแล้ว
เอาเอาของมาไว้ใส่แทนได้อยู่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้สิ
อันนี้สิ
เอ้า
เออโอเมยเป็นไงครับ โอเมยหน้าเคร่งเครียดเลย
อ่ะเร็วสิ
ยี่เตาตกยี่เตา
ไอ้แดงกับไอ้เขียว ไอ้แดง
ผมยังไม่ตก
กับไอ้เขียว
ตก อืม
เอาแล้วครับ
บบอืมปิดฮอตไว้
ปึ๊บ
ปิดฮอตไว้ ไปดิไหม
ดูว่าดูว่าใครจะมีเหลี่ยมเยอะกว่ากัน
ไปดิไม่ไปดิ
อึ๊บ
อืมปิดฮอต
กินสิ
โอ้ ไม่กินก็ลิฟต์เลย ลิฟต์ได้ไหม
รีบไปไหน
เอาไม่เอามาไม่กินเนี่ย
ตัวนี้หอมมาไม่กินน่ะ ไม่กินตัวเนี้ย ไม่ไม่เมยไม่เดินไปแล้วผมไม่ลิฟต์
อืมอืมได้ไหม
โอ้ยเฮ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 ้ยทำอะไรกันเนี่ย
เปลี่ยนแล้ว อะไรเมยไม่ได้
เออ
อะไรเมย
เอาเอามาเอามาวางตรงนี้เอามาวางตรงนี้เอามาวางตรงนี้
อ้าว ฮอตควาย
ไม่ไม่ไม่เอามา
หืม
มาวางก่อน
เอามาวางตรงนี้ก่อนมามาตรงนี้เอามาต้องลิฟต์แล้ว ลิฟต์มา
อะไร
อันนี้อันนี้ลิฟต์ออกเอาเอาสองตัวนั้นมาวางไว้ตรงนี้ เออ โอเค ตามเมยเดินแล้ว
อะไร
ตามเมยเดิน
นี่ตัวของใครวะ
เออนั่นของเมยก็อมอมเมาไม่กินน่ะ
เอาไหม ต้องเกี้ยวมาไม่กินไง
อันเนี้ยลิฟต์
เอาไปกินนะนี่
เข้าใจก่อน
ไม่ได้
ไม่เดินอังเปาเมาเดินไปแล้ว
เออ ตา
เมยอังเปา
เออนะมาแล้วไหมครับ
อืม
ใช้แผนนี้ เราจะเป็นกรรมการลิฟต์อีกทีหนึ่ง
อะไร
มองไม่กินเนี่ย
ผมบอกไม่กินตรงเนี้ย
เนี่ย มันมีให้กินเนี่ยเพราะนั้นต้องกินสิ
เออเป็นกรรมการช่วยลิฟต์นะครับ แต่ไม่ได้ช่วยบอกให้เดิน เครียดเลยไอ้เขียว
ก็ไปทางนี้
เออตรงไหนก็ได้ครับ
ไม่ได้เอารถ
ถ้าถ้าไม่กินน่ะอันหนอก็จะลิฟต์อย่างเดียวหนอไม่บอกว่าเดินยังไง
ไม่เอาดีกว่าตะกี้นะเอาไม่อยู่ใน
เออตะกี้อยู่ตรงนั้น
อืม
ขนมอยู่ไหนยิ้มขนมอยู่ไหน
โอ้ย เจ็ดนาทีแล้ว อ๋อ โอเค ตามเมาแล้ว
นั่นกงอื
หม
หนีไปไหน
มรีบไปดีกว่า
จะหนีไปไหน โอเคยังรอดตัวอยู่
มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิเอ็กซ์ปูด
ตามเมยแล้ว
ก็ปืนปืนมานี่สิ
มองเจเนี่ย
เอามือถือมันไม่วาง
เอามือออก
เอามือออก เอามือออก
เออ เอาวางไว้สิเอาหยิบทำไม
เอาวางไว้ โอ้ย
เอาก้อนหินวางลงไม่ต้องไม่ต้องจับ เออ
ตาออกเมาแล้ว
มา
เมาแล้ว
ไม่ตัวมือ
มีได้สี่ตัวแล้ว
อืมมันมันมันเอ่อไผ่โง่ไผ่
เลย
ยิ้มได้ ยิ้มได้ ไอ้อ้วน
เมานี่ต้องรีบมันชนะแน่นอนล่ะ เราไม่ดูไงเราเดิน
เราถ้าใครไม่
นี่กับ
ถ้าใครไม่กินเราจะลิฟต์
นี่ ขนมไม้พี่เยี่ยม
บอกว่าไปเอาเองดิ
หมดแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม้พี่
ไม่ต้องเคี้ยวให้
หมดแล้ว
ยาย
นะเธอยังมีสมาธิเล่นเล่นก่อนเนี่ยอย่าเพิ่งกินกินเดี๋ยวเธอแพ้อีกนะเนี่ยเธอ
เจ็บก็เจ็บแค่นะเดี๋ยว
เอาให้พี่ดิ
ช่วยคิมล้างถ้วยด้วย
เยี่ยมไป
เร็วๆเลย
ไม่ตายซะบ้าเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ก็ได้
อ่ะมันไปทางนั้นไหมฮะเอาไหม
ไม่รู้แต่มันอยากเจ็บ ไม่รู้
เอออยากไปใช่ไหม
อ่า อ่า
ไปมันกินเฉยๆเลย
มานี่ดิมานี่
โอ้
มานี่ดิ
ตาตาเมยแล้ว
เอาไหมเนี่ย
เมย
ไม่ทำไงไม่ทำยังไง
ให้กินดื้อๆเลยอะ
แต่มานี่ก็ได้
เนี่ย
มีความ
มันกินไม่ได้เลยดิ
เออ
เออ
เอา เอา
เอาทำยังไง
ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอก
เอาทำยังไง
เอามาจะทำยังไงเอามาจะทำยังไง
หนีสิ
หนี
ไม่ต้องบอก
เออ
ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอก
เอาไหมไม่กินอีก
ไม่เดี๋ยว
อ้าวไม่ไม่กินไม่ได้
ไม่กินลิฟต์ลิฟต์มา เออ ลิฟต์คืน ครับ โอเคครับอ่ะ
ไม่ให้กินไม่กินแต่หนีทำไม
เร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เร็ว
เอาแล้วเอามามีสิทธิชนะแล้ว
ครับครับเดี๋ยวพ่อมา เอาตามมือ
ไม่มีสี่อัน
ไม่ไม่ลิฟต์ลิฟต์แล้วออกมาก็ต้องเดินก่อน เอาคืนที่เดิม
นี่มาอยู่ตรงนี้
เออ
อืม
เอ้ยไปสิ
ครับนี่น้องคลิปเล่นกับน้องก่อน
ไปสิ
คลิปเล่นกับน้องก่อนเร็วเร็วเร็ว
ไปสิไปสิ
ฮ่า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 
เนี่ยไปหยิบผิด
โบมาอะไรนี่โบ
ครับ โอเคครับ
เออ
อ่าถอยหลังทำไม
เฮ้ยถอยหลัง
ถอยหลังไม่ได้ละเออ
เฮ้ยถอยหลังไม่ได้ เดินได้อย่างเดียวไม่ใช่ฮอนเอาละครับเมย์จะทำยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยนี่มันเก้านาทีเลยนะไอ้หนู แบตน่าจะหมดก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มานี่กระเป๋าก็กินแล้วมันก็กิน
ศักดิ์ศรีนี่ช่างยิ่งใหญ่นัก ถ้าใครแพ้ต้องตัดผมนะ
เร็ว เร็ว
ดูสิใครจะเป็นคนตัดผม
มันไม่เหลือเม็ดเดียวมันแพ้นะ
โอ้ เออ
ไม่มีแผนกู
ตาองเมา
แผน
แผน แผนฆ่าตัวตาย
ไปละ ใช่ อืมเออตามไปเป็น
ดูจากท่าทางแล้วไม่น่าจะรอดแล้วครับองเมย
ให้จบเกมนะแม่เนี่ยวะในเย็นนี้เจ้านะ
ไม่มี มีแค่หนึ่งปี มาที่จะไปขอชม
จบแล้ว
ถ้าได้ฮอตสองอันนี่องเมยแพ้แล้ว
เกมแล้วนะครับ ไม่ไม่เอาเอาท้อนมาโกนดิ
อ๋อไม่ให้ เออ
อืมอืมอืม
โอเค อันนี้ปรับองเมยแพ้แล้วกันเพราะองเมยมีฮอตตัวเดียวออกมามีฮอตสองตัวแสดงว่าองเมยต้องตัดผมเหมือนองเมา โอเคนะ
โอเค
โอเค